บางคนนะทำอะไรเร็วๆลงไปอะยังไปหลอกตัวเองได้ว่าตัวเองอะทำสิ่งที่ดี เก่งเนาะไม่รู้คิดได้ยังไงอะ ไปประมวลผลใหม่ หลอกตัวเองว่าตัวเองอะทำทำสิ่งที่ดีแล้วก็ถูกต้อง อาทิเช่น โกงคนอื่น ยิ่งไปประมวลผลใหม่ว่าตัวเองอะทำสิ่งที่ดีและถูกต้อง ประมวลผลว่าตัวเองช่วยเหลือเขา ช่วยตรงไหนอะ เก่งเก่งในการประมวลผลใหม่เอาไปหลอกตัวเองว่าตัวเองทำสิ่งที่ดี ทำอะไรเร็วๆแล้วก็ไม่รับความจริง เอาไปประมวลผลหลอกตัวเองว่าตัวเองทำสิ่งที่ดีแล้วก็ถูกต้อง คนอื่นเนี่ยผิดหมดอะทำอะไรก็ผิดตัวเองถูกคนเดียว
มาตบมาตีแย่งลูกกูไปเลี้ยง เสือกมาทวงบุญคุณว่าเลี้ยงลูกให้กู เอาสมองส่วนไหนคิดวะ แม่เป็นบุญคุณไปอีก เป็นว่ากูติดหนี้อีก กูให้เลี้ยงเปล่า เก่งเนาะไอ้เรื่องแต่งเรื่องเนี่ย พูดว่าร้ายคนอื่นแต่เอาดีเข้าตัวเนี่ย เอาช่วยคนอื่นเนี่ย เก่งว่ะ ฉันคนดีๆอ่ะเขาเป็นแบบมึงอ่ะกูเป็นคนเลวดีกว่า เอาตามสบายเลยนะมึงสบายใจแบบไหนมึงเอาแบบนั้นเลยนะ เอาเอาตามสบายใจมึงเลยเอาที่สบายใจมึงอ่ะ แล้วแต่ กูเป็นคนเลว ไม่ จำเป็นต้องให้ใครมาเชื่ออะไรกูหรอก